มามันมีอยู่หรือเจ้ากรรมนายเวรคอยตัดทอนเราก็มีอยู่ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นกงเกวียนกรรมอย่างในเรื่องของครั้งพุทธกาลเนี่ย มีเศรษฐีสองผัวเมีย อยู่ด้วยกันมามีลูกชายคนหนึ่งลูกหญิงคนหนึ่ง วันหนึ่งก็ พ่อก็จูงลูกผู้ชายเข้าวัดแม่ก็อุ้มลูกผู้หญิงตามไปด้วย ไปถึงวัดเชตวันพุทธเจ้าท่านถามเลยนั่งตรงหน้านี้ พระเจ้าถามว่า โยมอันนี้เด็กนี่มันเป็นใคร ทั้งสองสามีก็บอกว่าเป็นลูก เป็นลูกเขาก็พรรณนาว่า ลูกเนี่ยจะต้อง ส่งให้เรียนออกเรือนทั้งคู่ต้องได้ลูกเศรษฐีเป็นทั้งภรรยาและสามี ฝ่าย ลูก ทั้งสองคนมันโตมันก็พระเจ้าก็ไม่ว่าอะไรออกวัดไป ใช้ชีวิตอย่างเศรษฐี เด็กโตมาหน่อย พ่อแม่แห่ตัง ตอนนี้จ่ายไปกินไป อยู่ต่อมาคบเพื่อนเล่นการพนัน ตังที่ให้ไปหมดหมดก็ยืมพ่อเพื่อนแม่เพื่อน เอามาเล่น เอายืมเสร็จแล้วพ่อแม่ต้องตามมาใช้ อยู่ต่อมาเนี่ยโตขึ้นมา ขอพ่อขอแม่ไม่มีขโมยเลยของในบ้าน ขโมยเลย พอขโมยเสร็จพ่อแม่เอื้อมละอาที่สุดพ่อแม่ก็จนลงจนลง อยู่ต่อมา เล่นเอา เพื่อน ขอไม่ได้แล้วพ่อแม่ไม่ให้เอาเพื่อนมาทำทีปล้นเลยปล้นพ่อตัวเองแม่ตัวเอง จนผลที่สุด บ้านที่เคยมีอยู่ชิบหายหมดทรัพย์สินสมบัติลาพนาศูนย์จน เจ้าของมายึดบ้าน ที่ยืมเงินเข้ามาเขาไล่ออกบ้าน พอไล่ออกบ้านเสร็จแล้วกลายเป็นคนขอทานเลย ลูกสองคนก็กลายเป็นขอทานไป สองคนผัวเมียนี่ก็กลายเป็นคนขอทานไป หลังจากนั้นวันดีคืนดีวงเวียนวัฏจักรหลายปีดีดักผ่านไปก็วนเวียนกลับมาวัดพระเชตวันแก่แล้ว นึกขึ้นได้ที่พระพุทธเจ้าท่านถามว่าโยมอันนี้เป็นลูกของใคร ลูกโยมนี่เป็นลูกของใคร นึกได้ก็เข้าไปกราบพระสัมมาพุทธเจ้าพระเจ้าท่านเลยถามว่าแล้วลูกโยมไปไหน ไม่มีแล้วพระเจ้าค่ะทำไมล่ะ หลานข้าพระองค์จนฉิบหายจนกลายเป็นขอทานพระเจ้าค่ะ เหตุไฉนหนอขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงแสดงเรื่องบุพกรรมข้าพเจ้าเถิด ประชาชนก็สงสัย ศรัทธาก็สงสัยก็เลยถาม พระองค์ท่านก็เลยชี้บุพกรรมให้ เด็กสองคนนั้นอดีตเป็นเจ้าของทรัพย์ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีบริวารอยู่สองคนคือเศรษฐีที่มาเกิดนี่ที่เป็นพ่อแม่นี่แหละ ทรัพย์มีเท่าไหร่ก็คนสนิทสองคนนี้ลูกน้องบริวารสองคนนี้เก็บแล้วก็ผลที่สุดสองคนนี้ก็ยักยอก จดเป็นชื่อของตัวเองหมด อะไรก็ทรัพย์สินเนี่ยยักยอกเก็บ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 จน เขาสองคนเนี่ยเศรษฐีไม่รู้ โยต่อมาเมื่อได้หมดเสร็จเรียบแล้ว บ้านที่ดินอะไรเสร็จเรียบร้อยไล่เศรษฐีสองผัวเมียนี้ออกจากบ้าน เศรษฐีสองผัวเมียคือลูกที่กลับชาติมาเกิดเนี่ยก็พูดโอ้ทำไม ทำกับฉันอย่างนี้ฉันให้นี่โกงฉันด้านๆแขกเขาเป็นอย่างเงี้ยถ้าบทเขาโกงกันจนวินาศสันตโลแบบนี้โยมนะ บ้านเราถึงว่างูกับแขกเนี่ยพบกันแล้วตีงูก่อนเขาไม่ตีเขาตีแขกก่อน เนี่ยเพราะว่าแขกเวลาให้ยืมเงินดอกโหด เนี่ยคือสิ่งที่ สองผัวเมียได้สร้างกรรมได้ไปโกงเขามาก่อน เด็กสองคนนี่กลับชาติ จองล้างจองผลาญว่าเกิดมาในภพใดข้าพเจ้าขอจะจองล้างจองผลาญท่านไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าโกงกันนี่แหละ เด็กก็มาเศรษฐีนั่นก็ตายไปก็มาเกิด หลายภพหลายชาติเวียนโกง ทรมานเขาสองคนอย่างเงี้ยจนมาเป็นเศรษฐี ก็มาโกงอีกในชาตินี้ แล้วก็ไม่ได้อโหสิกรรม ไม่ได้อโหสิกรรม ฝ่าย เศรษฐีสองผัวเมียที่ถูกไล่ออกจากบ้านกลายเป็นขอทานไปเลยหายไปกับ ที่ไหนก็ไม่รู้ไปตายไปอีก เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้อโหสิกรรมแก่กันเลย โกงกัน เวลาการเวลาที่มันได้ผ่านไปเนี่ยญาติโยมไปทำอะไรมา ใน อดีตชาติก็มีในปัจจุบันชาติก็ดี เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรตามมา จองล้างจองผลาญกัน สมัย เมื่อ40 ปี ผ่านมาแล้ว โยมประทองสุขชุ่มไพโรจน์ข้างวัดนี่ แกก็ไปได้สามีอยู่กรุงเทพ นามสกุลชุ่มไพโรจน์ก็เป็นญาติกับชุนหวันนั่นแหละ มีบริษัทน้ำมัน ใบยาโศกที่พะเยาเชียงรายลำปาง โอ้สมัยนั้นก็รุ่งเรืองอยู่ประสบก็สบาย ประสบ เป็นโยมวัดนี้แหละพ่อก็อยู่นี่แม่อยู่ติดวัดเนี่ย ก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพที่นางเลิ้ง ก็ไปวัดมหาธาตุบ้าง ไปวัดอโศการามบ้าง วันหนึ่งวัดอโศการามเขาปีจะมีงาน7 วัน 7 วันนี้ก็พระจากอีสานที่ไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมดก็มารวมชุมนุมกัน เพื่อที่จะ อยู่ปริวาส ทำบุญของวัดอโศการามเขาจะมีประเพณีอยู่วันหนึ่ง7 วัน ท่านบลีก็ เป็นประธานมีชีวิตอยู่ในยุคนั้นประสุขก็ไปซื้อ บ้านที่ดินอยู่ใกล้วัดนั่นแหละ แต่ว่าบ้านในกรุงเทพก็มี ทีนี้อยู่นางเลิ้งเนาะประสุขอยู่นางเลิ้ง ทีนี้ ประสุขเนี่ยถูกโยมคนหนึ่งไม่พูดชื่อแล้ว ยืมเงินไปสมัยนั้นน่ะปีพ.ศ. 2507 508 500,000 เยอะนะยุคนั้นนะ <coughs> สมัยนั้นเงินไม่ใช่น้อยก็ประมาณเป็น20 ล้านเดี๋ยวนี้มันก็ โอ้เยอะเยอะเยอะมาก หลายหลายกระตังทีเดียวแหละหลังจากนั้นมา ประสบก็ ขอทวงคืนตอนที่ครบกำหนด โยมที่ยืมไปก็ขอผัดผ่อนไปเรื่อยได้ใช้มาทีละหมื่นสองหมื่นเนี่ยเป็นเงินเบี้ยหัวแตก จนผลที่สุด บางวันนี่ตามไปหมดค่าแท็กซี่ประสบเล่าให้ฟัง ตามมาค่าแท็กซี่นี่ แท็กซี่ยังหมด ได้มา 2,000 จ่ายค่าแท็กซี่ไปเป็น500สมัยนั้นน่ะ โอ้แทบจะไม่เหลือ อิดดาละอาใจกับเจ้าหนี้เหลือเกิน ลูกหนี้เหลือเกิน ผลที่สุดก็ วันนั้นวัดอโศกเขาจะทำบุญมีเจ้าภาพอยู่4 วัน ขาดไปอีก3 วัน วันละ 5,000 บาทพระสุขก็เลยว่าจะลองไปตามเอาเงินมีเงินนี้จากโยมที่ยืมไป ก็ไปพูดกับท่านพอลีว่านั่นพ่อ คนเนี้ยยืมสตังค์ไปวันนี้จะลองไปถามเพราะว่าเงินที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันขาดอีก3 วัน ท่านพ่อได้ช่วยแผ่เมตตาให้ด้วยเพื่อจะได้พบยายโยมที่ยืมเงินไปจะได้สตังค์มาใช้ ท่านพอลีก็เลยพูดกับพระสุขว่า พระสุข ไอโยมบริกรรมพระคาถานี้ไป ท่านพ่อให้มาท่านพ่อให้มาท่านพ่อให้มา พระสุขก็ขึ้นแท็กซี่ไปก็บริกรรมไปตั้งแต่บ้านไปจนถึง บ้านลูกหนี้ แต่ก่อนเนี่ยเราไม่เคยได้เห็นหน้าเข้าบ้านเนี่ยปิดประตูบอกคนใช้บอกออกมาว่าไม่มีไม่อยู่ไปต่างจังหวัดอะไรก็ไม่รู้ วันนั้นพอประสบไปถึงบ้านรถแท็กซี่จอดปุ๊บ ปรากฏว่า โยมคนที่เป็นลูกหนี้ก็วิ่งออกจากในบ้านมา เปิดประตูพี่สุขอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย ฉันไม่ได้ไปหาพี่สุขเพราะว่าฉันก็ไม่มีเงิน ที่จะใช้พี่สุขคืนไม่รู้จะพูดจะทำยังไง ตอนเนี้ยทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งบ้านก็ติดอยู่นี่ 3,000 เท่านั้นแหละพี่ กุกินดูหนูเถอะ ขอให้พี่ได้ 3,000 เท่านั้น ธัมโมสังโฆเงินตั้ง 500,000 ได้คืน 3,000 นะโยม แล้วก็อีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะเบี้ยหัวแตก พระสุขก็จำใจเอา 3,000 นั่นแหละกลับ ไปถึงวัดอโศยังไม่กราบหลวงพ่อยังไม่ทันจบ ท่านพอลีก็พูดว่า สุขได้มาหน่อยเนาะ ท่านก็พูดพระสุขก็แหงนหน้าดูหน้าหลวงพ่อ ค่ะได้มา 3,000 เงินหลวงพ่อ เจ้าไปเอาของเขามาก่อน เจ้าไปเอาของเขามาก่อนต้องชดใช้ ตั้งเขาเถอะ ตั้งแต่วันนั้นมาพระสุขไม่ไปถาม โยมคนนี้เลยจนแกตายไปแล้วเดี๋ยวนี้ตายไปแล้ว เนี่ยบางทีเราถูกเขายืมหลายคนที่มา ก็มีเหตุการณ์แบบนี้ ยืมแล้วไม่ใช้ บางคนก็ ถูกมาตามทวงตามนี่ พูดยากเหลือเกินอันนี้ขอให้โยมนึกว่า เจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ยบางทีมันก็ติดตามมาอันนี้ก็หนึ่งเรื่องเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้รวมให้ เพราะญาติโยมจะมีลักษณะเหมือนกัน และประการต่อมาเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วย บางคนเป็นตุ่มเป็นฝีเป็นหนองเป็นแผลผุพองโรคสะเก็ดเงินโรคคัน เป็นตุ่มเนี่ย เป็นมะเร็งในตับมะเร็งในลำไส้มะเร็งใน ช่องท้อง มะเร็ง สมองอย่างเงี้ย มะเร็งพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งเรื่องเจ้ากรรมนายเวรอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนหมอวิทยาศาสตร์ส่องไม่เห็นกรรมตัวนี้ หมอวิทยาศาสตร์ไม่เห็นกรรมตัวนี้ เพราะว่าวิทยาศาสตร์ส่องถึงกรรมไม่พบแต่พระพุทธศาสนาของพุทธเจ้าที่เราสวด กรรมโยนิเรามีกรรมเป็นแดนเกิด กรรมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมปฏิสรโนเรากระทำกรรมอันใดไว้กัลยาณังวาดีก็ตาม ปาปกังวาชั่วก็ตามตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป ญาติโยม ที่พุทธเจ้าตรัสเรื่องกรรมไว้เนี่ย เรามีกรรมเป็นแดนเกิด นี่คือสิ่งที่เราสร้างมา ไม่ใช่ว่าสร้างมาแต่วันนี้สร้างมาแต่ก่อนมาเกิด ก่อนจะมาลงจุติเราก็สร้างกรรมมาไม่รู้ เรามาจากไหนไม่ใช่ออกมาจากบ้านนะ โยมมาจากสวรรค์หรือนรกหรือ มาจากสัตว์เดรัจฉานหรือจากภูเขาพระเจดีย์ที่โน่นที่นี่พ่อแม่ไปขอมาบนบานศาลกล่าวจากต้นไม้ เราไม่รู้ ทีนี้เมื่อจิตเรามาเกิดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราได้สั่งสมมาแต่นามาเชื่อว่าญาติโยมเนี่ยเคยทำบุญในพระพุทธศาสนาหมดที่มานี่เพราะ มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาและเชื่อเรื่องกรรม